หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่212ท่องเที่ยวร่วมกัน วางใจเถิดเรื่องที่สัญญาไว้ข้าเคยลืมเมื่อไหร่กันกลับไปนอนหลับสักหน่อยแต่อย่านอนนานเกินไปเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไม่ง่วงหลิงเจวียเฉินลูบหัวยายหนูน้อยเหมือนที่กู้เยี่ยชอบลูบหัวแมวดำตัวน้อย เข้าใจแล้วกู้เยี่ยที่งัวเงียเช่นนี้ช่างน่ารักน่าเอ็นดูกว่าปกติหลิงเจวียเฉินอดไม่ได้ที่จะหยิกแก้มของยายหนูน้อยอีกครั้ง จากนั้นก็ขึ้นเรือของจวนตัวเองด้วยความรู้สึกอาลัยอาวรณ์เขากำลังคิดหาวิธีหลอกล่อยายหนูน้อยมาที่จวนของเขาเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน วันถัดมาจวินฉีเฉิงปลุกกู้หมิงและเจียงจงเทียนตั้งแต่เช้าตรู่ ยังจะหลับอยู่อีก พวกเจ้าไม่มีแผนที่จะไปที่บ่อแล้วหรือแล้วอาหารปิ้งย่างล่ะยังคิดจะย่างเนื้ออยู่หรือไม่ กู้หมิงแสดงสีหน้าจนปัญญาเขาอยู่ในวัยกำลังโตนะนอนต่ออีกหน่อยจะเป็นไรไปอีกอย่างถ้าไปเร็วเช่นนี้จะเร็วเกินไปสำหรับมื้อเที่ยงหรือไม่ ทุกคนกินอาหารเช้าในลานบ้านตนเองระหว่างกินอาหารเช้าจวินฉีเฉิงก็เร่งเขาหลายครั้งบุคลิกที่ดูสง่างามและเป็นนักวิชาการอย่างคุณชายตระกูลสูงพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ในเวลานี้เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มขี้เล่นที่ชอบสร้างปัญหาและโลภมากเขาอายุน้อยที่สุดในบ้านบรรดาพี่ชายต่างมีความเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เล็ก ฉะนั้นนิสัยที่ดูมั่นคงของเขาเป็นการบ่มเพาะสร้างขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมได้ยินฮูหยินใหญ่บอกว่าตอนเด็กๆจวินชีเฉิงซนเหมือนลิงตอนนี้เขาเผยธาตุแท้ออกมาแล้ว เมื่อสามพี่น้องมาที่ลานบ้านของกู้เยี่ยก็พบว่าสาวน้อยยังคงกำลังหลับสบายพี่ชายทั้งสามมองหน้ากันไม่กล้าปลุกสาวน้อยในที่สุดจวินฟังสวีจึงเป็นคนตัดสินใจปลุกให้ตื่นชายหญิงจะไม่นั่งข้างกันตั้งแต่พวกเขาอายุ7 ขวบเสี่ยวฟางสวีเพิ่งอายุ5 ขวบจึงขอให้หวังซื่อไปที่ห้องของแม่นางเยี่ยเอ๋อเพื่อปลุกนาง เมื่อวันเสี่ยวฟางสวีได้ยินว่าวันนี้มีเรื่องสนุกสนุกจึงงอแงขอตามมาด้วยบิดามารดาโน้มน้าวอย่างไรเขาก็ไม่ฟังวันนี้ไม่นอนตื่นสายตั้งใจตื่นแต่เช้าแน่วแน่จะตามไปจับปลากับเก็บไข่เป็ดป่าด้วย โชคดีที่วันนี้ท่านย่าให้คนเตรียมเรือไว้ให้แล้วมิฉะนั้นหวังซื่อคงไม่กล้าปล่อยให้บุตรชายไปที่ทะเลสาบกับท่านอาผู้ไม่เอาถ่านคนนี้ ถึงกระนั้นนางก็ยังเลือกคนรับใช้2-3 คนที่มีทักษะทางน้ำที่ดีที่สุดในจวนให้พวกเขาคอยดูอยู่บนเรือเผื่อเกิดเหตุสุดวิสัย กู้เยี่ยทำความสะอาดร่างกายอย่างรวดเร็ว นางสวมชุดกระโปรงผ้าไหมสีขาวสะอาดตัวสั้นแขนแคบผูกผ้าคาดเอวสีชมพูสดใสไว้รอบเอวอ้อนแอนขับเน้นให้ดูบอบบางยิ่งขึ้น ผมของนางถูกหวีขึ้นไปรวบไว้อย่างเรียบง่ายประดับด้วยไข่มุกและสร้อยลูกปัดเท้าของนางสวมรองเท้าพันข้อคู่เล็กๆดูมีชีวิตชีวา แนวคิดการออกแบบกระโปรงสั้นนี้มาจากแคว้นหลีบรรพบุรุษของแคว้นหลีเป็นชนเผ่าบนหลังม้าบุตรธิดาของพวกเขาขี่ม้าและเลี้ยงแกะ ชุดสั้นๆที่ทั้งสวยงามและสะดวกเช่นนี้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตและได้รับการสืบทอดต่อๆกันมา เหล่าสตรีทางตอนเหนือของแคว้นตงหลิงมักจะสวมกระโปรงสั้นนี้เสมอเวลาขี่ม้าจึงมีเรียกอีกชื่อว่าชุดขี่ม้า ก่อนที่พวกเขาจะออกไปพวกเขาได้ยินคนรับใช้รายงานว่าคุณชายหลิงจากจวนตรงข้ามส่งเรือมาเพื่อรับพวกเขาแล้วจวินฉีเฉิงเบะปากแล้วกระซิบกระซาบกับกู้หมิง เจ้ายังคิดว่าข้ารีบร้อนดูสิมีคนใจร้อนกว่าข้าเสียอีก จวนเราก็ใช่ว่าจะไม่มีเรือจำเป็นต้องให้เขามารับหรือเจ้าคนสกุลหลิงผู้นี้ หากบอกว่าไม่ได้คิดอะไรกับน้องเยี่ยเอ๋อข้าไม่มีทางเชื่อดูก็รู้ว่าเจ้านั่นอยากจะเป็นน้องเขยของเราใช่หรือไม่ เป็นไปไม่ได้น้องสาวข้าอายุเท่าไหร่เองอีกตั้งหลายปีกว่าจะถึงวัยปักปิ่นกู้หมิงมีสีหน้าต่อต้านบุตรีตระกูลกู้ของเราล้ำค่ามากอายุไม่ถึง18เต็มไม่อนุญาตให้ออกเรือน ถูกต้องถูกต้อง เจ้าคนแซหลิงนั้นอายุมากแล้วแก่กว่าข้าหลายปี เขาจะมีหน้ามาหมายตาน้องสาวของเราได้อย่างไร นี่มันวัวแก่กินหญ้าอ่อนมิใช่หรือจวินชีเฉิงเต็มไปด้วยเคียดแค้นและความขุ่นเคือง ทว่าเจียงจงเทียนกลับถอนหายใจอยู่ข้างๆผู้ชายอายุมากกว่าจะค่อนข้างรักใคร่เอ็นดูภรรยา ท่านพ่อของข้าอายุมากว่าท่านแม่ของข้า10 กว่าปี ข้าแอบได้ยินเหล่าศิษย์พี่พูดว่าท่านพ่อราวกับเลี้ยงบุตรสาวอีกหนึ่งคนท่านปฏิบัติกับท่านแม่เหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในสายตาท่านพ่อ ไม่ว่าท่านแม่จะทำอะไรล้วนน่ารักน่าเอ็นดูดูดีไปหมดแม้แต่ข้าเองยังห้ามเข้าไปยุ่งหรือกวนใจท่านแม่มากนักคุณชายสกุลหลิงไม่มีตรงไหนที่แย่เสียหน่อย ไม่ช้าก็เร็วอาจารย์อาตัวน้อยก็ต้องออกเรือน ดังนั้นก็ไม่มีอะไรผิดที่จะมองหาบุรุษที่เหมาะสมตั้งแต่เนิ่นๆถึงจะยังไม่แต่งงานก็สามารถมั่นหมายไว้ก่อนได้จะได้ไม่ถูกคนอื่นแย่งผู้ชายดีๆไปเสียก่อน สรุปเจ้าอยู่ฝั่งใครเจ้าคนทรยศจวินฉีเฉิงและกู้หมิงหันหน้าไปจ้องเขา เจียงจงเทียนพูดอย่างไม่รีบร้อนแน่นอนว่าข้าอยู่ฝั่งอาจารย์อาตัวน้อยของข้า พวกท่านอย่าลืมว่านางต้องเป็นคนเลือกสามีเอง ต้องเลือกคนที่สามารถอยู่กับนางไปตลอดชีวิตหากคุณชายสกุลหลิงสามารถปฏิบัติต่ออาจารย์อาตัวน้อยได้อย่างสม่ำเสมอข้าก็ไม่คัดค้าน ถึงแม้จะคัดค้านแต่ก็ไร้ประโยชน์กู้หมิงทั้งเศร้าและร้อนใจน้องสาวคิดเช่นนั้นก็ไม่ผิดถ้านางเลือกแล้วจริงๆแม้ว่าพวกเขาจะคัดค้านถึงเพียงไหนก็ไม่มีประโยชน์จวินฉีเฉิงโบกมืออย่างหงุดหงิดและพูดว่าตอนนี้จะคิดมากทำไมน้องเยี่ยเอ๋ยยังเด็กและนางยังคิดไม่ได้หรอก แม้ว่าจะถูกหมาป่าตัวใหญ่ฆ่าไปแต่มันก็เป็นเรื่องของอนาคตพวกเรามาคิดตอนนี้ก็ปวดหัวเปล่าๆเมื่อเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นเจ้าคนสกุลหลิงยื่นมือไปทางน้องเยี่ยเอ๋อของเขาจวินฉีเฉิงก็สะกิดกู้หมิงทันที ชายหญิงห้ามแต่เนื้อต้องตัวกันเจ้าคนสกุลหลิงไร้ยังอายเหลือเกินเจ้าไปพยุงน้องสาวขึ้นเรืออย่าปล่อยให้เจ้าคนสกุลหลิงแอบกินเต้าหู้นางได้ กู้หมิงเดินก้าวยาวๆและยื่นมือออกไปขวางมือที่กำลังยื่นออกมาของน้องสาวได้สำเร็จน้องสาวระวังหน่อยข้าจะช่วยเจ้าเองพูดจบเขาก็เลิกคิ้วยั่วยุหลิงเจวียเฉิน พี่เขยมักเป็นคนที่รับมือยากที่สุดเสมอหลิงเจวียเฉินยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนค่อยๆเก็บมือและยืนเงียบๆที่ด้านข้างของเรือ มองยายหนูน้อยด้วยรอยยิ้มท่าทางอันสง่างามเช่นนั้นกู้หมิงต้องยอมรับว่าในบรรดาผู้ชายที่เขาเคยพบแทบจะหาใครเทียบเจ้าคนสกุลหลิงผู้นี้ไม่ได้เลย แต่ผู้ชายที่ดีเลิศเช่นนี้จริงใจต่อน้องสาวของเขาจริงหรือไม่จะเป็นเพียงแค่เพราะอยากได้ทักษะทางการแพทย์และการปรุงยาของนางหรือไม่ ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงจริงหรือหึไม่ว่าอย่างไรเหล่าจิ้งจอกล้วนต้องโผล่หางออกมาในที่สุดเขาต้องจับตาดูให้ดีเพื่อไม่ให้น้องสาวหลงกล แผนของเจ้าคืออะไรไปตกปลาก่อนหรือว่าแค่มีกู้เยี่ยสายตาของหลิงเจวียเฉินก็ไม่มองผู้ใดอีกต่อไป เขาก้มลงถามยายหนูน้อยแผ่วเบาเพราะกลัวว่าถ้าเขาพูดดังกว่านี้จะทำให้เด็กสาวตกใจกลัวได้ แน่นอนว่าปิ้งย่าง พวกเราย่างเนื้อก่อนเสียงสดใสดังขึ้นหลิงเจวียเฉินก้มลงมองเห็นเด็กน้อยตัวจิ๋วเดินมาพร้อมกับจวินฉีเฉิง เดิมทีท่านพ่อของเสี่ยวฟางสวีวางแผนที่จะตามมาแต่มีงานด่วน เขาจึงมอบหมายให้เด็กน้อยตัวจิ๋วมาดูแลน้องชายของเขาแทนในสายตาของเขาเด็กน้อยวัย5 ขวบจะมีอะไรสำคัญที่สุดได้นอกจากการกินจวินฉีเฉิงอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นป้องปากและกระซิบเจ้าไม่ได้กินมื้อเช้าหรือมาหรือเจ้ากินของว่างที่เรือนของเยี่ยเอ๋อไปแล้ว2 ชิ้น เจ้ายังจะกินเนื้ออย่างลงอีกงั้นหรือ กู้เยี่ยบีบแก้มอ้วนของเจ้าตัวเล็กก่อนจะนั่งลงแล้วคุยกับเขาอากาศไม่ค่อยร้อน พวกเราไปเก็บไข่เป็ดป่ากันก่อนเถอะ แล้วค่อยนั่งเรือไปตกปลาบางทีเราอาจจะจับเป็ดป่าได้ตอนทำเนื้ออย่างมื้อเที่ยงเจ้าจะได้กินเนื้อปลาย่างและเป็ดย่างเพิ่มไม่ดีหรือ ดีเมื่อพูดถึงเรื่องกินจวินฟางสวีก็มีความสุขปลาย่างเป็ดย่าง